อืม อืม มา อืม สวัสดีครับ พี่น้องมาทุกท่านครับ วันนี้มาเจอกันแล้วกับช่องสุพจน์ สามพี ปะกันกินปะกันม่วนครับ <laughs> มาละ มาละ มา จัดเลยวันนี้ ตำกุ้งสดครับ บ่ใจ้ บ่ใจ้ บ่ใจ้ตำกุ้งสดจ้ะ ตำก็ ตำมั่ว ตำมั่ว <laughs> บ่ใจ้ตำซั่วนะ ตำมั่ว มันเหลือในตู้เย็นนั่นน่ะ เหลือกุ้ง เหลือขนมเส้น เหลืออย่างนี้ก็ตำมั่ว บ่ใจ้ตำซั่วใช่ไหมครับ <laughs> ไป มันรอละ มันรอละ หยอกก่อน มันต้องอย่างหลายครับ หยอกอย่างเดียว อื้อหือ เนี่ยตึงวันก็เริ่มได้ตึงวันเลย รสชาติได้อยู่ ได้อยู่ แต่ว่าตำกุ้งสุก อันนี้เป็นกุ้งดิบ อืม ปังกายกันเด้อ ช่วงนี้อาหารมันหน่อย มีโอครับ เลยกินมันหน่อย ลงหลายคลิปหน่อย ถ้าหัน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ มีปุ่มหยังกดให้หมดนะครับ เป็นกำลังใจผมเด้อ <laughs> หยอกๆ ครับ ตำมั่ว แกะกุ้งกับจางดู แล้วหมดอะ เผ็ดเปรี้ยวหวานครบรสแหมแล้ว ยั่วๆ แหมแล้วครับ แต่ว่าไอ้ขนมเส้นมันใค่แหลวไปหน่อยเนาะ ขนมเส้นมันเป็นเส้นเนาะ มา ห้านิ้วไปเลยมา เป็นหยัง เฮาเน้นกุ้ง มา เหยาะห้านิ้วไปเลย ขนมเส้นมันบ่เป็นเส้นครับ อื้อหือ นี่เป็นห้องพักอย่างก็สิ อื้อหือ เนาะ ลวกกะลำนะ กินดิบกะลำเฮ้ย มียางให้หน่อย กำลังกินแล้วปากสุกหมดกะ <laughs> มาครับ กุ้งตัวใหญ่นะ แต่มันแหลวหน่อย แกะมันจ่าง แกะมันจ่างครับ แหลวหมดเลย กับข้าวกันเนี่ย มันไข่จ่างซะตัวได้นะ แต่ว่าเนี่ย ตึงวันมันก็เริ่ม <laughs> ลำมาตึงวันเลย <laughs> ตัวนี้ใหญ่ๆ เลยเนี่ย ซ่อนอยู่ไหนกันเนาะ มา เด้อ แล้วหมดอะ แก้มจาง กิ๋นฝั่งหน้อยนะครับ ได้นี่ ผ้าเต็มตะกร้านะ มีผ้าใส่ลำโพง จ๋ำเป๋นต้องซักแล้วกะ แต่เอาไว้ก่อน ขอกิ๋นก่อน <laughs> มา เอากุ้งก่อนก็ได้ มา กุ้งก่อน กิ๋นแล้วก็ลุยงานบ้านต่อ แก้มจางครับเด้อ หัวปุ๊ดป่อง หางปุ๊ดป่องอะ แต่ก็เหมาะ กุ้งเน้นๆ อืม เนื้อนุ่มๆ กัดเข้าไปเนี่ย แตกในปากสุบจับสุบจับ อื้อหือ อืม ก่อนจะกิ๋นเด้อ กุ้งดิบอะ ก่ำลังมากิ๋นนี่ เหมาะเหียไหนเด้อ อ่ะ มา เหมาะ เหมาะ เหมาะครับ อ่ะ อื้อหือ เป๋นตั๋วเน้นๆ แหมแล้วเด้อ เอ้ย มา อืม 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 โอ้ ไหวแล้วครับวันนี้ เหลือ <laughs> จะไปลืมเนอะ จะไปลืมนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวย ฝากกดถูกใจ๋ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นครับ ช่องสุพจน์ สามพี ปากิ๋นปาม่วนครับ เดี๋ยวจะมีปลาพื้นนะ <laughs> เดี๋ยวปะกั๋นใหม่ครับ คลิปหน้า คลิปนี้ขอตั๋วก่อน ไปซักผ้าก่อนเด้อ ไปครับ สวัสดีครับ